ความจริงฉันเคยดูตัวฉันนะ
เออ โอ้เป็นยังไงครับหลวงพ่อครับ
มันปีพ.ศ. 2504 ไม่มีใครมาว่างอยู่นั่งเก้าอี้โยก
ครับครับ
โยกไปโยกมาก็นึกในใจว่าเราเกิดเป็นคนมากี่ชาตินับชาติไม่ได้ขอดูร่างกายที่ทับถมกันหน่อย มันก็ยาวสัก1 กิโลเมตรกว้างเกือบกิโลเมตรสูงเลยยอดเขามันทับกันนะนี่คนนะ
โอ
เป็นสัตว์มากกว่านั้นหลายสิบเท่า
้
สัตว์ทุกประเภท
ครับครับ
เห็นไหม
ครับ
นี่ฉันนะ
ครับครับ
ยกทรงเป็นแค่ช้างก็พอแล้ว
พอรอดตัวไปได้อ๋อแล้วก็วนไปเวียนมาอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่กว่าเราจะเข้าใจรู้ว่าดีและชั่วบุญบาปเนี่ยมันนาน จิตที่เป็นอกุศลมันนาน
ครับครับ งั้นอย่างกับลูกหลานของพ่อที่มาซอยชลมรู้จักให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานี่ก็แสดงว่า
โอ้ยนี่ก็นานมาแล้วเขาสร้างความดีมานานไม่งั้นเจริญภาวนาไม่ได้
อ๋อที่ฝึกมโน <coughs> มยิทธิปุ๊บปั๊บได้กันอย่างนี้ก็แสดงว่าเก่า
อันนี้เขาได้มาก่อน ที่ฝึกเนี่ยซ้อมความหลัง
อ๋อ
เพื่อเป็นการซักซ้อมของเก่าเท่านั้นเองไม่ได้ฝึกใหม่
ครับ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 อ๋อ
โดยนะจ๊ะโชคดีมีสุขนะ แต่คนที่เขาไม่เคยได้เลยมาก่อนไม่มีทางได้หรอก
เอามิน่าเรามากี่เที่ยวกี่เที่ยวแล้วก็ตื้อตื้อกลับไปอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ เพราะการฝึกกรรมฐานมีสองอย่าง
ครับยังไงครับพ่อ
ฝึกคนเพิ่งเริ่มปฏิบัติชาติแรกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
กับฝึกคนที่เคยได้มาแล้วทบทวนของเก่าในอย่างหนึ่ง
ครับครับ
ทีนี้แบบนั้นจะไม่เอาเลยเริ่มไม่เอา เอาทบทวน
ครับครับครับ นี่น่าหลับถึงได้ไปกันง่ายไปกันคล่องนะ
ใช่ใช่
แสดงว่าหลวงพ่อนี่เลือกเฉพาะเอาที่ง่ายๆมาสอนหรือไง
ฉันน่ะ
ครับ
จะเลือกเอาที่ยากยากมาสอนแต่ทำไมไม่ง่ายก็ไม่รู้
โอ้เป็นกรรมของผู้
นี่กรรมผู้ปฏิบัติ
คนปฏิบัติเลยนะโอ้นี่น่าจะภูมิใจนะลูกหลานนะ